วิธีเสริมความศักดิ์สิทธิ์ให้กับพระเครื่องและวัตถุมงคล
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงวิธีการเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ ให้กับพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ ก็เรื่องวัตถุมงคลเนี่ยก็เป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับว่าหากพระหรือวัตถุมงคลที่เรามันทำมาใส่เนี่ย ทำไมไม่ค่อยจะได้ผลนะครับบูชาพระเครื่องต่างๆแล้วรู้สึกว่า ชีวิตยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับอาจจะมีเหตุเนื่องจากว่าเราเนี่ยอาจจะไม่เคยบอกกล่าวกับวัตถุมงคลครูบาอาจารย์หรือเทวดาที่คอยดูแลวัตถุมงคลอย่างเป็นทางการเลยนะครับบางคนเนี่ยได้มาก็เลี่ยมขึ้นคอเลยก็มีนะครับบางคนได้มาจากศูนย์พระ เช่าต่อๆกันมานะครับจำเป็นต้องตั้งขัน5ขัน8เพื่อบูชาครูแบบง่ายๆนะครับทั้งพระเครื่อง พระเหรียญพระผงตะกรุดเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ก็การเตรียมเครื่องบูชาสักการะพระเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆโดยการตั้งขัน5และขัน8เนี่ยก็ประกอบด้วยของที่มีทั้งหมดดังต่อไปนี้ นะครับ อย่างที่1ก็คือให้เตรียมมาเทียนขาว5เล่มนะครับ ขนาดก็ขนาดกลางๆนะครับไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กนะครับเอาขนาดกลางๆข้อที่2ก็คือธูป5ดอก ข้อที่3ก็คือดอกมะลิ1พวง ดอกมะลิเนี่ยพยายามเลือกให้สวยดูดีหน่อยนะครับ ข้อที่4เงิน24บาท ข้อที่5ถาด1ใบถาดเนี่ยถ้าใครมีเนี่ยก็ใช้ถาดใหม่นะครับแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็หาถาดที่สะอาดนิดนึงนะครับทำความสะอาดก่อนก็แล้วกันข้อที่6นะครับก็คือวัตถุมงคลสายที่เราบูชานะครับใครบูชาหลวงพ่อองค์ไหนเทพเจ้าองค์ใดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเครื่องรางตะกรุดมีดหมอประหลัดขิกหรือเครื่องรางอะไรก็แล้วแต่ลูกอมลูกสะกดอะไรพวกนี้นะครับก็ได้หมดเลยนะครับและข้อที่7ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ ธูป16ดอกนะครับซึ่งจะต้องนำมาใช้ในการจุดด้วย ขั้นตอนสำคัญครับข้อที่1นะครับก็คือให้นำเทียน5เล่มเนี่ยวางเรียงเป็นแพรนะครับก็คือไม่ต้องจุด ข้อที่2ให้นำธูปมาวางเรียงนะครับอันนี้ยังไม่ต้องจุด ข้อที่3ก็คือให้นำดอกมะลิมาวาง ข้อที่4ก็คือวางเงิน24บาทแล้วข้อที่5เนี่ยก็คือวัตถุมงคลมาวางด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จุดธูป16ดอกเสร็จแล้วก็ยกพานขึ้นแล้วก็ตั้งนะโม3จบ ให้คุณ บอกกล่าวกับครูบาอาจารย์ต้นสายที่หลวงปู่หลวงพ่อที่เราบูชาเนี่ย ได้สร้างวัตถุมงคลเนี่ยได้มาอาราธนาพระคาถาอักขระเลขยันต์สิ่งต่างๆมาสร้างวัตถุมงคลขอครูบาอาจารย์ต้นสายที่สืบทอดวิชานั้นมาที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยลงมาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้วัตถุมงคลทั้งหลายเหล่านี้ แล้วก็ ให้พูดตามนะครับข้าแต่หลวงปู่ อันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะเป็นหลวงปู่องค์ใดพระเครื่องชนิดใดหรือวัตถุมงคลชนิดใดก็ได้นะครับข้าพเจ้าชื่อ ให้บอกชื่อของคุณ นามสกุล ให้บอกนามสกุลของคุณ วันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดของคุณ ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้ก็เอาวันเดือนปีพอ อาศัยอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่แล้วก็ที่อยู่อะไรก็ว่าไปนะครับ ลูกได้นำวัตถุมงคล ของหลวงปู่มาบูชา มาห้อยคอ เพื่อเป็นมิ่งขวัญ มิ่งมงคลในชีวิต ขอให้หลวงปู่ ช่วยอุดหนุนค้ำชูดวงชะตา การงาน การเงิน และส่งเสริม ให้ลูกเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ปราศจากโรคภัย อันตรายใดๆ ปัดเป่าคุณไสย เสนียดจันไร ทุกโศกโรคภัย ด้วยเทิน หรือถ้าคุณจะขอเนี่ยก็แล้วแต่ว่าผู้สร้างเนี่ยเก่งด้านใดวัตถุมงคลนั้นดีด้านใดเนี่ยก็สามารถขอเรื่องนั้นได้เลยนะครับเช่นขุนแผนเนี่ยก็ขอ ให้นับแต่นี้เนี่ยจะบูชาขุนแผนขอให้มีเสน่ห์เมตตาไปไหนก็มีคนเมตตารักใคร่นะครับอันนี้ก็เป็นแล้วแต่ เมื่อธูปหมดดอกนะครับก็ให้เอาพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลังที่เราบูชาเนี่ยมาใส่ได้เหมือนกับหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยได้มอบให้กับมือเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดวิธีการ จากนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเอาเงิน24บาทเนี่ยไปใส่ตู้บริจาคอะไรก็ได้ ทำบุญเสร็จแล้วเนี่ย ก็อุทิศบุญกุศลให้กับหลวงปู่ที่สร้างเครื่องรางนี้ด้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งสำหรับเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลใครที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยขลังนะครับหรือว่ายังไม่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็ต้องลองใช้วิธีนี้ดูนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยได้วัตถุมงคลหรือพระเครื่องพระบูชามายังรู้สึกว่าวัตถุมงคลตัวเองเนี่ยยังไม่ขลังนะครับก็ลองดูนะครับวิธีการนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ วัตถุมงคลเนี่ยหรือพระเครื่องที่เราบูชาเนี่ยเข้มขลังขึ้นนะครับแล้วก็มีพุทธคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็การรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ